สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันจันทร์วันที่สิบสามเดือนห้าจ้า ก่อนสิไปรับชมฮั่งเส็งของมื้อนี้วันจันทร์ก็เดี๋ยวมาเบิกผลสรุปของวัน ศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนจะสำหรับวันศุกร์วันที่สิบแนวทางฮั่งเส็งของเฮาให้ ตัวใดไปก็เพื่อจะได้เข้าใจกันจะสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้า รอบบ่าย สำหรับรอบเช้าเด่นไปที่แปดเจ็ดวิ่งลูด ผลจ้า เก้าหกศูนย์ หกศูนย์นี่ผ่านไปเนาะของเขามีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์มาหกศูนย์จ้าแต้มเดียว สำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์อยู่รอบบ่ายมาออกรอบเช้าจ้าสองตัวรางรอบเช้าเจ็ดเก้ามาตรงๆตัวเน้นเต็มเต็ม เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมา สำหรับรอบบ่าย สามแปดหกอ่าสามหกแปดล่างแปดเจ็ดสำหรับรอบบ่ายมารอบเช้าเต็มเต็มเลยเนาะจ้าโอ้โหสุดปังเลยเนาะให้รอบเช้าก็มาออกรอบบ่ายเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าแปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดหกหกแปดจ้า สำหรับฮั่งเส็งของเฮา วันที่สิบที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมาแนวทางของเฮามารอบเช้าจากตรงๆตัวเน้นเต็มเต็มเจ็ดเก้า เมื่อนี้ก็ตามกันต่อรุ่นกันต่อจ้าก่อนสิไปรับชมก็ฝากด้วยละกันนอกจากฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้เด่น อ่าสำหรับฮั่งเส็งของวันจันทร์มื้อนี้แนวทาง ได้เลขชนเด้อจ้ะเด้อรอบเช้ากับรอบบ่าย สำหรับรอบเช้าจ้ะหนึ่งหนึ่ง กับศูนย์รอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือหนึ่งชนจ้ะ อ่าขอติดเบอร์หนึ่งหนึ่งไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะ หนึ่งจับคู่ไปที่หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง สำหรับรอบบ่ายสองกับหนึ่งหนึ่งวิ่งลูดจ้า รอบเช้ากับรอบบ่ายคือชนถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลหนึ่งหนึ่งก็ติดไว้ด้วยละค่ะเนาะจะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี จะได้มักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็ลองพิจารณาเบิ้ลเนาะจะแต่ว่ามื้อนี้ติดเบิ้ลแค่หนึ่งหนึ่งเองเนาะเลขชนกันแค่หนึ่งหนึ่งเองจ้า สองจับกูไปที่สองเจ็ด สองศูนย์ สองหก สองเก้า สองแปด หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด ตามด้วยหนึ่งเก้า สำหรับตัวเน้นจ้า รอบบ่ายขอเน้นไปที่ สองศูนย์สองเก้า หนึ่งหกหนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของวันจันทร์มื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้า เพื่อมีตัวมักตัวชอบแล้วก็จังคอยตามเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าแนวทางการสิมีเขามีรุดเนาะจ้าเอจก็คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจ้าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า